สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ซามูเอลแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้าให้ซาอูลรู้แล้ว ซามูเอลก็กลับ ตอนนั้นเหลือทหารอยู่กับซาอูลและโยนาธานเพียงหกร้อยคน พี่น้องครับ พระธรรมของพระเจ้าบันทึกเรื่องราวที่ดูน่าหวั่นใจมากในยามศึกสงคราม คือซาอูลและโยนาธานเท่านั้นที่มีอาวุธ ส่วนคนอิสราเอลไม่มีอาวุธ พวกเขามีเพียงผลาญ พลั่ว ขวาน และเคียว ซึ่งนั่นคือเครื่องมือทำหากินครับ แม้แต่จะให้ลับคมก็ยังต้องใช้เงินมากทีเดียวนะครับ ในบทที่ สิบสี่ วันหนึ่งโยนาธานก็ชวนคนถืออาวุธของท่านไปที่กองทัพของฟิลิสเตีย โดยมีหมายสำคัญว่า ถ้าทหารฟิลิสเตียเรียกเขาเข้าไปหา ก็หมายความว่าพระเจ้าประทานทหารฟิลิสเตียให้เขา ส่วนซาอูลนะครับ พระเจ้าของพระเจ้าบันทึกว่าเขาเชิญปุโรหิตที่เป็นหลานของเอลีมาอยู่กับเขานะครับ สิ่งที่โยนาธานทำคืออีกแล้วนะครับ โยนาธานไปโดยไม่ถามซาอูลอีกแล้วนะครับ เมื่อไปพบทหารฟิลิสเตียแล้ว พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสี่ข้อสิบสอง พวกกองทหารจึงร้องบอกโยนาธานและผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านว่า จงขึ้นมาหาเรา แล้วเราจะบอกให้เจ้ารู้เรื่องสักเรื่องหนึ่ง และโยนาธานจึงบอกผู้ถือเครื่องอาวุธของท่านว่า จงขึ้นตามข้ามา เพราะพระยาเวห์ได้ทรงมอบพวกเขาไว้ในมืออิสราเอลแล้ว แน่นอนนะครับ โยนาธานและคนของเขาก็จัดการทหารฟิลิสเตีย แต่นั่นคือสิ่งที่เขาทำนะครับ แต่สิ่งที่เราจะพบต่อจากนี้คือพระเจ้าทรงทำกิจของพระองค์ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสี่ข้อสิบห้า และเกิดการสั่นสะท้านในค่าย ในทุ่งนา และในพวกทหารทั้งหมด กองทหารนั้นและแม้แต่กองปล้นพวกนี้ก็หวาดกลัวตัวสั่น และแผ่นดินก็ไหว คือการสั่นสะท้านที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าเท่านั้นที่ควบคุมทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสาม เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอยู่ในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์ และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ พี่น้องครับขอให้เราเองจะไม่ทำอะไรตามอำเภอใจ แต่ให้เราทำทุกสิ่งตามพระทัยตามความต้องการของพระเจ้าเสมอ เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงทำกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเรา แม้ว่าอาจจะไม่เกิดการอัศจรรย์อะไรเหมือนเรื่องราวนี้ แต่ชัยชนะหรือผลสำเร็จนั้นจะเต็มด้วยพระพรและความสุขที่มาจากพระเจ้านะครับ พี่น้องครับให้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เรานมัสการและสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ดีรอบคอบ ขอพระเจ้าเมตตาเรา เราจะเชื่อฟังพระองค์เสมอ และเราจะทำตามการทรงนำของพระองค์ และหลายเรื่องเราจะรีบร้อน แต่ขอพระเจ้าเมตตาเราจะอดทนรอคอยคำตอบของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเราจะมีใจกล้าหาญเหมือนที่โยนาธานมี ที่เราจะเชื่อมั่นในพระเจ้ามากกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาเราจะไม่ไว้วางใจในกำลังของเราเอง แต่เราจะพึ่งพาพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เราเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้ ทำในสิ่งที่เกินความเข้าใจของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดนำให้เราจะพบกับชัยชนะ และพบความชื่นชมยินดีในพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาเราด้วย อธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ